และวันนี้เราอยู่กันกับ Honkai Star Rail เกม อาร์ พี จี Turn Based สไตล์ anime จากค่าย HoYoverse ที่ให้เราออกผจญภัยร่วมกับรถไฟอวกาศ Astral Express พร้อมกับพบเจอตัวละครสาวน้อยและหนุ่มหล่อมากมาย และตอนนี้เราอยู่ใน patch สามจุดเจ็ด กับการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ การมาถึงของตัวละครที่แฟนๆเกมต่างเฝ้ารอมาอย่างเนิ่นนาน เธอทั้งสวย น่ารัก และมีเสน่ห์นางเอกตัวจริงของเกมนี้ น้องเมม มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเขียนบทมาผิด เธอทั้งสวยสง่า น่ารัก น้องไซรีน เย้ผมรอน้องมาอย่างเนิ่นนาน นอกจากจะสวยระดับจักรวาลแล้วความสามารถยังเป็นระดับ meta ด้วย แค่กดท่าไม้ตายก็สามารถสร้าง damage ใส่ผู้เล่นได้โดยตรงเออสุดยอดท่าสวมแหวน นอกจากนี้แล้วใน patch นี้ก็ยังมีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามบทสรุปของเรื่องราวแอมโฟเรียสและกิจกรรมต่างๆที่แจกของรางวัลอีกมากมาย แต่นั่นไม่สำคัญเพราะคลิปนี้ คือคลิปที่ผมจะมาอวยน้องไซรีน เอ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกไว้ก่อน ก่อนที่จะไปพูดถึงน้องไซรีนเนี่ย มาเท้าความถึงเนื้อเรื่องของเกมนี้กันนิดหนึ่งละกันนะครับสำหรับปลายทางปัจจุบันของรถไฟ Astral Express ในตอนนี้รถไฟของเราได้มาถึงดินแดนนิรันดร์แอมโฟเรียสซึ่งเป็นดินแดนจากยุคตำนานโบราณของอารยธรรมเมดิเตอร์เรเนียนธีมของพื้นที่แถวนี้ก็จะออกแนวโรมัน โดยเมื่อก่อนดินแดนแห่งนี้ถูกปกครองโดยเหล่าไททัน ได้มีเหล่าไททันมากมายคอยรักษาดินแดนแห่งนี้ให้เปี่ยมไปด้วยความงดงาม และอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าต่อมาเหล่าไททันเหล่านั้นได้รับอิทธิพลจากคลื่นทมิฬและตกอยู่ในอาการบ้าคลั่ง จึงทำให้ทั้งแผ่นดินเกิดสงคราม สิ่งมีชีวิตมากมายต่างล้มตาย ซึ่งตอนนี้แอมโฟเรียสได้กลายเป็นโลกที่แสนเสื่อมโทรมและใกล้จะจบสิ้นลง และก็เป็นหน้าที่ของกลุ่มผู้บุกเบิกจากขบวนรถไฟที่จะเข้ามาผจญภัยที่นี่ พบเจอกับตัวละครมากมาย และช่วยกันกอบกู้ดาวดวงนี้เอาไว้ และดวงดาวดวงนี้เองก็เป็นที่ที่เราได้พบเจอกับตัวละครสาวน้อยคนหนึ่ง เธอเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความหวัง สาวน้อยที่ทั้งอ่อนโยนมุ่งมั่นและน่ารัก นางเอกตัวจริงของเรื่องราวแอมโฟเรียส Emanator แห่งความทรงจำ น้องไซรีน ซึ่งน้องไซรีนก็จะเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งผ่านความทรงจำ หลักๆ คือน้องเป็นตัว support ทำหน้าที่ในการ buff เพื่อน ซึ่ง buff ที่ให้เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบมาก แล้วก็ยังสามารถช่วยทีมสร้าง True Damage ได้อีกด้วย จริงๆ น้องก็สามารถเล่นกับทีมทั่วไปได้ แต่ว่าจะเด่นในการเล่นกับทีมที่มีภูตความทรงจำ เพราะว่าภูตความทรงจำเนี่ยจะช่วยเก็บ stack ท่าไม้ตายให้กับน้องได้นะครับ ช่วยเติมเต็มหัวใจดวงน้อยๆให้เต็ม พอเต็มปุ๊บก็จะสามารถกดท่าไม้ตายได้ โดยความสามารถของท่าไม้ตายเนี่ยก็จะเป็นการ buff เพื่อนร่วมทีม ซึ่งถ้าเป็นตัวละคร สิบสอง วีรชน หรือว่า สิบสองเอ่อผู้สืบเชื้อสายโลหิตทอง หรือว่าผู้บุกเบิกความทรงจำเนี่ย แต่ละคนก็จะได้ buff เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกัน และหนึ่งในตัวละครที่เล่นกับน้องไซรีนได้เหมาะสุดๆเลยก็คือน้องข้าว คือตอนแรกน้องข้าวก็แรงอยู่แล้ว พอมาเล่นด้วยกันคือระเบิดตูมตาม damage แบบขี้โม้มาก แค่เดินผ่านผมเป็นมอนนี่ผมแกล้งตายเลยไม่ไหวจริง แรงเกินต้าน และนอกจากมอนจะตายผู้เล่นก็ตายด้วย เพราะว่าในตอนต่อสู้น้องจะเรียกภูตความทรงจำออกมา นั่นก็คือน้องไซรีนเวอร์ชั่นใหญ่ ก็คือเรียกตัวน้องมาซึ่งเป็นเวอร์ชั่นตัวใหญ่กว่าเดิม มาสนับสนุนและให้กำลังใจผู้เล่น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็จ้องตากับน้องไซรีนมาเอ่อสองชั่วโมงแล้ว ผมอยู่หน้านี้มาตลอด ทั้งสวยน่ารักตะการตา ถ้าคุณชอบน้องและเป็นผู้เล่นที่ชอบเล่นผ่านความทรงจำแล้วก็นี่ต้องเป็นตัวละคร must have อย่างไม่ต้องสงสัย โอ้ เข้าเกมมาก็มี intro ให้ นางเอกของจริง มีให้แตะมือกับน้องเพื่อเข้าเกมด้วยครับ ของดี เปิดเกมมาปุ๊บถูกลากมาหน้ากาชา เอ่อ ครับ แน่นอนว่าคลิปนี้เราก็พลาดไม่ได้นะครับ ที่จะมากดกาชาหาน้องไซรีนกัน ซึ่งตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ หมื่นสี่พัน แล้วก็ตั๋วอีก สิบสี่ โรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว เรามารับของกันก่อน ไว้ไว้ค่อยดูเนื้อเรื่องที่หลัง อ้าว ไม่ ตอนแรกผมยืนอยู่ข้างน้องไซรีน แต่น้อง เอาน้องแปลงร่างไปแล้วเพราะว่าอัปเดตเนื้อเรื่องใหม่ เรามารับของก่อนจะได้มีเพชรเพิ่ม เย่ได้มาอีกหกร้อย แล้วมาเปิดกาชากัน ซึ่งเรามีอยู่ทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด โล บวกกับ สิบสี่ ตั๋วก็กลายเป็น หนึ่งร้อยห้า โลนะครับ มาดูกันว่าผมจะมีวาสนาพอจะกดได้น้อง และ และแถมไลค์คนด้วยได้ไหมครับ โอเค มาเริ่มกันที่ สิบ โลแรก ลุย ยุ้ย น่าจะยังนะครับ โอ้ รถไฟของเรามาแล้ว แล้วก็น้องปอมปอม สีม่วง น้องปลิว ฟิง เรา skip เลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็ว โอ้ ได้น้องลิงมานะครับ คือซ้ำจนเต็มแล้ว ไปอีก สิบ โลครับ โก อันนี้เริ่มเข้าเพชรแล้ว เก้าร้อยหกสิบ ไปเลย น่าจะยังนะครับ โอ้ เป็นไปได้ อยากให้น้องมาเร็วๆ จะได้ไปกดไลค์โคนต่อ ปิง skip เลย หัวชมพูเหมือนกันแต่ไม่ใช่ และน้องลิง น้องลิง น้องลิง อีกแล้วเหรอ <laughs> อ๋อน้องอยู่หน้าตู้ โอเค ผมไม่ได้ส่องสี่ดาวเลยนะครับ แต่ว่าก็น่าจะมีเต็มหมดแล้ว ในเมื่อน้องยังไม่ยอมมาสักที ผมจะไปกระซิบข้างหูน้องว่า มีมีมีโอ้ยจุ๊บจุ๊บจังหวะนี้แหละครับ มาแน่ ไป โอ้ไปบอกน้องแล้ว มีมีมี มีมี มีมีมีไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอ โอ้ สารภาพตามตรงว่าผมนี่รีบตื่นมาเพื่อมาเล่นเกมนี้เลยนะครับ อันนี้คือเสียงตอนเพิ่งตื่น ให้ตายเถอะ ก็จะแตกๆหน่อย อุ้ยอันนี้ light cone สวย ผมชอบรูปนะครับ เป็นเฮอร์ต้ากับรวนเหมย แต่ไม่อยากได้ตอนนี้ ผมอยากกดคุยกับน้องนะ แต่มันจะเข้าเนื้อเรื่องเลยหรือเปล่า เอาเป็นว่า
มีมีมี มีมีมี
มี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 ไม่ ไม่มี <laughs> ทำไมไม่มี ม่วง อ่า หน้าตาคุ้นๆนะเราเนี่ย เอาครับ ตอนนี้ปนโอ้โห เป็น <laughs> เอาละครับและนี่ก็เป็นคลิปกดหาน้องลิงส์ อี หก นะครับ อีกไม่กี่ตัวก็ได้แล้ว <laughs> ในเมื่อกระซิบคนนี้ไม่ได้ผลผมผมเปลี่ยนผมเปลี่ยน ไอ้นี่มากระซิบคนนี้แทน
มีมีมี
โอ้ยจุ๊บจังหวะนี้แหละครับ มีมีมีแล้วน้องต้องได้ยินเสียงมีมีมีของเราแน่นอน มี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  ยังไม่มีอีกเหรอครับ กี่โลแล้วนะผมไม่ได้นับ ประมาณ ห้าสิบหกสิบหรือเปล่า โอ้ ถือว่าไปได้ไกลพอสมควรนะครับวันนี้ มีมีมีกลายเป็นคู่พี่น้องมาแทน น่าจะกดไปห้าสิบโลได้นะครับ เพราะว่าเราเหลืออีกห้าสิบนี่ ในเมื่อกลยุทธ์มีมีมีไม่ได้ผล เราก็มารับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะครับ ตอนนี้มีตู้ rate up ตัวละครเยอะมากเลย ก็จะเป็น rerun ตัวละครเก่าที่เอาไว้เล่นกับน้องไซรีน แล้วก็มี light cone น้องนะครับ บอกเลยว่าภาพภาพสวยมากอยากได้ และนอกจากนี้ก็จะมี rerun light cone ตัวเก่านะครับ แล้วก็ตู้ Fate ก็ยังอยู่เอาจังหวะนี้ตัวเกมกำลังเผลอเรารีบกดสิบโลไปครับ <laughs> เอาไม่ให้เกมได้ตั้งตัว จะจะจะ <laughs> โอ้ไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้อุตส่าห์ อุตส่าห์เฉยไฉ ทำไม หกสิบโลแล้วครับเพื่อนๆ ในที่สุดเราก็ออกจากลูปของน้องลิงได้ ผมว่าคนเราคงไม่ต้องไปถึงแปดสิบหรอก ครั้งต่อไปต้องมาแน่ๆ ลุยเลย ริ้วขึ้นหวนบรรจบสิบโลแห่งอนาคต ไปครับ ไปครับ ไป ไปจึ๊บ จึ๊บ เอ๊ะ อย่า <laughs> พี่จะเอาแปดสิบจริงๆเหรอ โอ้ แต่เพื่อนน้องไซรีนพี่ พี่ยอมได้เสมอครับแปดสิบก็ได้นะ แต่แต่น้องอย่าอย่าหลุดเลทนะครับ ผมจะพามารับชมสิ่งที่น่าสนใจนี่ โอ้โห มีแพ็คน้องเมมขายนะครับ อ่ะผมจ่ายสามสิบห้าบาทซื้อตั๋วจากน้องเมม ผมมั่นใจว่าตั๋วนี้ต้องกดได้แน่ ดูนะครับหนึ่งตั๋วมีมีมีไป มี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  ไม่มีโอ้หนึ่งตัวไม่ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ แต่ว่า สีฟ้า มีมีมี <laughs> แต่ผมสัมผัสได้ในสิบโลนี้แหละน้องต้องมาแน่อันนี้อันรอบนี้ของจริงครับของจริงของจริงดูดูคลิปน้องก่อนก่อนก็ได้ ประกอบการตัดสินใจอือหือ อือหือ ถ้าเพลงบิ้วขนาดนี้ไม่มาเลย <laughs> เย้ยรอบนี้ของจริงมาแน่นี่เอาแล้วเอาแล้วรอบนี้สีทองครับสีทอง ทุกคนชูมือขึ้นพร้อมกันแล้วพูดว่า มีมีมี มีมีมี มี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 ทั้งคลิปแล้วตอนนี้มีมี ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่มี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  มีมีมี เย้ มีมีมีได้ผลได้ได้ผลแน่นะนี่แทบจะการันตี โอ้แต่ไม่หลุดเลทก็ดีใจแล้วครับขอบคุณครับ และในที่สุดเราก็ได้น้องลิง อี หก เหลืออยู่ประมาณเอ่อเกือบสามสิบโลเป็นไปได้ไหมครับที่เราจะขอ light cone จากน้อง มีมีมีผมผมขอ light cone ได้ได้ไหมครับมีมีมี ถ้าถ้าถ้า light cone ออกเร็วเนี่ยผมจะแบบมีมีมีทั้งวันเลยผมแต่ผมต้องทำคลิปผมอาจจะพูดมีมีมีไม่ได้ขนาดนั้น มีมีมี สีม่วง ไม่มีอันนี้ไม่มี โอ้ยได้ได้น้องไซรีนจริงด้วยครับ ต้องขอเป็นน้องไซรีนเวอร์ชั่นชุดขาวหน้าตู้คนนี้นะครับเอาแบบสวยๆฟริ้งๆ คือน้องตอนเด็กก็สวยแต่ว่ามันไม่ใช่อันนี้โอเคนะเอาใหม่ มีมีมี พี่ขออันนั้นด้วยได้ไหมครับมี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  น่าจะยังไม่มีครับโถเอ้ย โอ้เราเหลือแปดร้อยสี่สิบโลเรากดไม่พอ <laughs> เฮ้ยแต่เรามีตั๋วที่เลือกแลกได้ประจำเดือนไปครับ อืมได้มาอีกห้าโลและทีนี้เราก็จะมีพอสิบโลไป มีมีมี มีมีมีขอ light cone ครับขอ โอ้โห ท่าทางวันนี้จะมาสุดทุกอย่าง <laughs> สีชมพู โอ้มันเป็นสีประจำตัวน้องนั่นเป็นน้องไซรีนจริงๆด้วยบอกไม่เอาชุดนี้ไงแต่เดี๋ยวก่อนผมยังสามารถแลกสิ่งนี้ได้ อือเอาให้มันหมดเพื่อน้องไซรีนผมยอมหมดตัวไปครับ ยัง ยังไม่มีมีมี น้อง น้องจะขูดรีดขูดเนื้อให้หมดเลยอย่างนั้นหรือ <laughs> ไปอีกสิบโลสุดท้ายเย้ย ต้องมาแล้วเอ้ย โอ้น้องชอบคนทุ่มเทแน่ๆเอาสุด มีมีมี ขอ light cone นะครับขอ light cone น้องน้องไซรีนครับไม่เอาอันอื่น มีมีมี มีมี ไม่เป็นไรยังไม่ใช่มีมีมียัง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  เฮ้ยเฮ้ยจะมี เก่งเก่งรอ มีมีมี มีมีมียังมีมี มีมีมีเย้ ถ้าหลุด rate light cone แล้วก็โคตรจะมีมีมี เอ้ยมาซ้ำด้วยขอบคุณครับ เย้ แล้วเราก็ได้ทั้งตัวทั้ง light cone ของน้อง Cyrene มาแล้วน้อง น้องต้องก้มหน้าคุยกับเราเดี๋ยวน้องปวดคอ เอาล่ะหลังจากได้ตัวละครมาก็มาลองเล่นน้อง Cyrene กันดีกว่านะครับตอนแรกก็กะว่าจะเล่นตัวละครที่ผมกดได้มาแต่ว่าของประจำตัวน้อง Cyrene เนี่ยต้องฟาร์มจักรวาลประดับใหม่ด้วยนะครับซึ่งมันเพิ่งมาใน patch นี้ก็เลยสรุปว่าจะมาลองเล่นให้ดูในโหมดทดลองตัวละครละกันนะครับ มาดูความสวยของน้องกัน ชื่นชมความงามซึ่งผมก็ยังไม่เคยเล่นเองเหมือนกันนี่เป็นครั้งแรก โอ้โหมีแนะนำอีกรอบด้วยครับคลิกเพื่อดูทักษะพูดความทรงจำ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการมอบ buff ให้แต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งในโหมดทดลองเล่นเราจะได้เล่นกับน้องข้าวที่ผมรู้ก็คือจะทำให้มังกรของน้องข้าวเนี่ยแรงขึ้นเพราะว่าเราจะสามารถเก็บเกียรติถ้าไม่ตายเกินหนึ่งร้อยได้ประมาณนั้นครับเปอร์เซ็นต์ที่เกินมาเนี่ย damage ของน้องข้าวก็จะแรงขึ้น อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมัน auto อยู่ผม
死よ、
มันระเบิดมังกรแล้วครับ
守り。
ตุ้ม
心を開いて。
โอเคก็กด skill น้องไฮยาซีนไปก่อนเลยนะครับ turn ต่อไปเป็น turn ของน้องไซรีน
しましょう。ありがとう。元気になったわ。
น้องไซรีนจะมีเกียรติถ้าไม่ตายเป็นรูปหัวใจนะครับซึ่งจะเพิ่มตอนที่เพื่อนๆเนี่ยทำการ action หรือไม่ก็พูดความทรงจำโจมตี
ブランコに乗りたくなっちゃった。
เรื่องคือ ถ้าผมกด ulti น้องไฮยาซีน <laughs> พรุ่งนี้มันจะตายไปเลยไหมครับ เอ่อ เอามามามาดู skill น้องก่อนแล้วกันเอาเอาเร่ง speed ออกด้วยมาดูจะได้ดูความสวยแบบชัดๆผมอยากดู
星々よ、
โอ้กลาง field แต่งงานนะครับสวยมากและตอนที่อยู่ใน
英雄のためにきらめいて。
field เนี่ยเวลาเพื่อนทำ damage ก็จะสร้างความเสียหายเป็น True Damage เพิ่มเติมนะครับ
大丈夫。夜 が来た。し、おやすみ。このかすかな光、雲を払って、
มอนพวกนี้ไม่น่าได้ทำอะไรครับ ผมเป็นมอนนี่คือ
晴れ渡る
ยอมมอบตัวแต่โดยดี อ๋อมี wave สองกับสามค่อยยังชั่วเขาเขารู้ใช่ไหมว่ามอนมันจะตายเร็วนะ
空。お待たせしないように。
<laughs> กด skill ปึ๊บ
ありがとう。元気になったわ。
อืมชนมาเลยน้องอีก้า แล้วก็มา turn น้องไซรีนอีกรอบพอกด skill ต่อสู้ไปแล้วน้องจะตีปกติได้อย่างเดียวนะครับ ก็ตีไปเลยแล้วกัน ถ้ายิงธนู ไม่มีอะไร
起きて。
น้องเอเวอร์ไนท์ระเบิดตุ้ม
逃がさない。もっと
อัญเชิญแมงกะพรุนใหม่
ね。さよなら。
ระเบิดซ้ำ ตุ้มทีนี้เราเรียกมังกรได้แล้วแต่ผมกลัวมันระเบิดตุ้มแล้วมอนตายไปเลยอะ
自分を見失ったのですね。
<laughs> รอดู ulti น้องไซรีนก่อนแล้วกันนะครับน้องไซรีนกด skill ใหม่ได้อากลาง
花々よ、
field
咲いて。
น้องใช้ท่าไม้ตายได้แล้ว
おふざけはおしまい。
ได้เวลา
記憶は流れ星を待ってる。
แหวกว่ายผ่าน สามพัน ล้านกว่า loop เพื่อมาสวมแหวนแต่งงานได้เวลาสวมแหวนให้น้อง
愛で私をに刻んで。
เอออันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะ buff ให้ใครซึ่งผมจะเลือกน้องข้าว
生と死よ、花を咲かせて。
อืมเรียบร้อยซึ่งเราสามารถกดซ้ำเพื่อ buff อีกคนหนึ่งได้ด้วยนะครับ
瞬き禁止よ。
buff น้องข้าวไปแล้วต่อไป buff น้องเอเวอร์ไนท์แล้วกัน
歳月よ、夜を見守って。
จริงๆผมยังไม่แน่ใจว่าลำดับลำดับควรจะ
壊滅の結末を書き換えましょう。
buff ใครนะครับ และน้องก็จะยิง beam ระเบิดโลกตุ้มและที่เหลือก็ได้เวลาระเบิดมอน
晴れ渡る空を。この役目は忘れません。大丈夫。目を夜が来た。
พวกแกไม่รอดแน่ แกไม่มีที่ยืนในสังคมแล้ว
し、おやすみ。
ตุ้ม
楽しんで。
กด skill น้องเอเวอร์ไนท์
さよなら。
ระเบิดตุ้ม ต่อไปก็ ulti น้องข้าว หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
神聖を。
ผมยิงเลยแล้วกัน อึ๊บมาดูกันว่าแรงแค่ไหน
死よ、守れ。
ตุ้มล้านหนึ่งนะครับ
授けます。
ตี
やるじゃん。
โอ้ยมันเสกลูกสมุนเพิ่มเขาไม่อยากอยู่คนเดียวเดี๋ยวเหงา
お待たせしないよ。
ฮิว
今度は開始してあげる。
นี่น้องอีก้าชน โอ้เราได้ดูธนูสวยๆของน้องไซรีนด้วยนะครับเสียดายผมลืมเอา speed ออกตอนน้องท่าไม้ตายสวมแหวน
これが
<laughs> ยิง
私たちの答えよ。
โอ้โหระเบิด
瞬き禁止よ。サプライズをあげる。
อ่าคือในโหมดท่าไม้ตายเนี่ยถ้าเราไม่ได้เลือก buff เพื่อนเราสามารถเอาน้องไปยิงใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับน่าจะต้องกด Q หรือเปล่า อ่าเปลี่ยนเป็นโจมตีศัตรูแทน น้องก็จะยิงธนูแบบนี้นะครับ
壊滅の結末を書き換えましょう。
อืม ตุ้ม เย้ปิดฉากด้วยน้องไซรีนสวยๆ ก็สำหรับการแนะนำน้องไซรีนก็ประมาณนี้แล้วกันครับอาจจะไม่ได้แนะนำข้อมูลของน้องละเอียดมากแต่ด้วยความที่ช่องของผมก็ไม่ใช่ช่องไม่ใช่ช่องที่ทำข้อมูลของเกมนี้โดยเฉพาะกลัวว่าถ้าละเอียดเกินไปเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเบื่อนะครับก็นอกจากเนื้อเรื่องแล้วก็น้องไซรีนแล้ว patch นี้ก็มีกิจกรรมใหม่ๆมากมายนะครับอย่างเช่นกิจกรรมสหายท่องพันดาราเราจะสามารถรับไอ้ก้อนทองทองนี้มาได้แล้วก็เอาก้อนทองทองเนี่ยไปแลกตัวละครห้าดาวใน patch เก่าๆรวมทั้งมีตัวละครที่เพิ่มเข้ามาอย่างรัวชารวนเหมยและล่าสุดก็มีเพิ่มน้องโทปาสเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็มีให้แลก light cone น้องโทปาสด้วยแล้วก็มีของขวัญจากดวงดาวเป็นกิจกรรม login นะครับเจ็ดวันได้ทั้งหมดสิบ roll แล้วก็มีสงครามเงินตาซึ่งเป็นคอนเทนต์ประจำสัปดาห์ที่จะมาใหม่มีภารกิจบุกเบิกซึ่งอันนี้คือเนื้อเรื่องนะครับ ขนมซิ่งตะลุมบอลน้องๆแมวกิจกรรมน้องแมวน่ารักแล้วก็กิจกรรมตะลุยคลังสมบัติมหัศจรรย์อันนี้ก็สามารถ craft relic ห้าดาวได้แล้วก็มีหวนคืนสู่หมู่ดาวเป็นธีมดาวเยอะมากเลยครับอันนี้เป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนมาเล่นถ้าเราสามารถเชิญเพื่อนมาเล่นได้ก็จะได้รับเพชรนะครับผมควรแปะโค้ด ผมควรแปะโค้ดของผมใต้คลิปด้วยไหม แล้วก็นอกจากนี้สำหรับผู้เล่นเก่าที่ห่างหายไปนานแล้วกลับมาเล่นเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมพิเศษที่แจกเพชรให้เพิ่มเติมเป็น สอง เท่าด้วยนะครับ รวมทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย เพชร จะได้มีเพชรมากดหาตัวละครทั้งน้อง Cyrene แล้วก็ตัวละครเก่าๆที่เล่นกับน้อง Cyrene ได้นะครับ ที่ rerun เข้ามาใน patch นี้ ทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลัง ในครึ่งแรกก็จะเป็นตัวละครสาวๆนะครับ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นหนุ่มๆ มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ใน patch สามจุดเจ็ด ที่มีทั้งเนื้อหาใหม่ที่น่าติดตามศัตรูใหม่ๆ และกิจกรรมต่างๆ มากมาย ถ้าเพื่อนๆสนใจ อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ มีลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนี้ เล่นได้ทั้งบน iOS แล้วก็ Android แล้วก็บน พี เอส ไฟว์ ด้วยนะครับ โอ้ใช่ บน พี ซี ก็เล่นได้ โดยรวมสำหรับเกม Honkai Star Rail คือเป็นเกม Turn Based ที่สนุกมาก ตอนแรกผมคิดว่าผมไม่ชอบเล่น Turn Based แต่ว่าก็เล่นเกมนี้ติดมาตั้งแต่วันแรกนะครับ คือติดงอมแงม และสำหรับสาย anime อย่างเราไม่ควรพลาด มีลิงก์โหลดเกมอยู่ข้างใต้คลิปเลย เอาล่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัว ลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ